โอเคครับผม วันนี้ รายการเรากลับมาอีกแล้ว สำหรับรายการเล่าได้ไหมนะแมมเนาะ
อ่ะใช่ครับ
เออ ครับผม ก็วันนี้เรามาในธีมอะไรกัน นี่คุณอาจจะ ด เดาได้เปล่า เดาได้เปล่า นี่ ๆผมมุ้งมิ้งเลย
เออเราได้ไหมอ่ะลองลองเราเราดูได้ไหมเนี่ย
เออ เบื้อง เบื้องหลังผมนะ มุ้งมิ้งเลยนะครับ ซึ่งผมก็ใส่ชุดขัดกับพื้นหลังอย่างสิ้นเชิง <chuckles> นะครับ แต่ก็วันนี้เรามาอยู่ในกับหัวข้ออะไรครับแมมวันนี้ เรามาคุยเรื่องอะไรเอ่ย?
วัน วันนี้คุยกันเรื่องอ่าความรักครับ
อา
นี่
สำหรับหัวข้อชื่อว่า ความรักต้องคุยครับ อี พี ศูนย์จุดเก้าเก้า
ไอ้
ครับผม
ศูนย์จุดเก้าเก้าเลยนะ
ซึ่ง กำลังจะแล้วนะ แมม กำลังจะไป อี พี หนึ่ง สักทีนะ
กำลังจะไป
ไม่นานแล้วครับ
อีพีหนึ่งละ
ทุกท่านจะได้เจอกับแขกรับเชิญคนแรกแน่นอนนะครับ สำหรับ อีพี
อ่า
ถัดไปนะ อา แต่ว่าวันนี้คั่นด้วยเรื่องราวของความรักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ เอ่อ สำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับการที่เรามีชีวิตอยู่เนาะ
อืม
แมมเนาะ ในการหล่อเลี้ยง จิตวิญญาณของเราเนาะ และคนรอบข้างของเรานะครับผม
อ่า
โอเค สำหรับวันนี้เรื่อง ค คุยกัน คุยเรื่องของความรักเนี่ย ต้องพูดอย่างงี้ครับว่า บางทีอะถ้าพูดถึงเรื่องความรักอะแมม หลาย ๆ คนน่ะจะตีแผ่ว่าความรักอะมันต้องเป็นเรื่องของ เอ่อ ของแฟนเนาะ มัน รักแฟนหรือว่าเป็นสามีภรรยาเนาะ
อืม
แต่ว่าจริง ๆ แล้วอะครับ ความรักอะมันไม่จำเป็นต้องตีกรอบแค่นั้นครับ อย่าไปตีกรอบให้ความรักครับ ความรักมัน เอ่อ เกิดได้หลายรูปแบบ แล้วก็เราก็สามารถรักได้หลายรูปแบบครับ หมายถึงว่าเราสามารถรักสิ่งของของเราที่เรามี เราสามารถรักครอบครัวของเรา เราสามารถรักสัตว์เลี้ยงของเรา เราสามารถรักทุกอย่างที่ อ่า เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การมอบความรักให้เนาะแมมเนาะ
อ่า
อา นะครับก็
เหมือนที่ดีมก็รักสาวๆหลายคน
อ่า สาว ๆ ที่เป็น model ครับ ใช่ครับ ผม <chuckles> ชอบสะสม model เพราะว่า <chuckles> หมายถึง model model Gundam <chuckles>
<laughs> โมเดลกัน ดั้มมันมีแต่ตัวผู้ชายหรือเปล่า
Model Gundam เออ ก็มีตัวผู้ชาย ใช่ ก็ ก็เมื่อกี้ <tsk> แมมผิดนิดหนึ่งไง บอกอะไรนะ รักสาว ๆ อะไรไม่มีไง มีแต่รัก model การ์ตูน อะไรอย่างเงี้ย ชอบสะสม model หือ
หืม ไม่มีเหรอ
ไม่ม
ไม่น่าจะใช่นะ
ีๆ ๆ เฮ้ย <laughs>
พูดความจริงสักทีเถอะนะ
<laughs> โอเคครับ
<laughs>
ก็เมื่อกี้นะผมพูดว่าสำหรับ คือรักสิ่งเล็ก ๆ ในชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นรักงาน ใช่ไหม รักเพลง รักสัตว์เลี้ยง รัก เอ่อ ความฝันอะไรของตัวเองเนาะ แมมเนาะ เราสามารถมอบความรักให้กับ ส สิ่ง อย่าง ทุกอย่างรอบตัวได้
อืม
รักครอบครัวเนาะ รักเพื่อนของเรานะครับ รักคนรอบข้างของเราที่เรารักนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือรักอะไรรู้ไหมแมม
รักตัวเอง
จ๊ะเจ้อ
อ่
อันนี้ไม่ได้มีการ บรีฟ สกริปต์เลยนะทุกคน
<chuckles>
อันนี้คือจากความรู้สึกของตัวเองเลยใช่ไหม?
ใช่ใช่
เออ นะครับ ก็คือการรักตัวเองสำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเรารักตัวเองมากพออะแมม เนาะ
อ่า
พอรักตัวเองมากพออะ เราจะรู้สึกว่าความรักเราเปี่ยมล้นขึ้นเรื่อย ๆ แล้วเราสามารถเผยแผ่ เผื่อแผ่ความรักของเราที่มันเปี่ยมล้นเนี่ยให้กับคนรอบข้างได้ ให้กับสิ่งที่เรารักรอบข้างได้ อืม แต่ว่าถ้าเราไม่ได้รักตัวเองมากพออะ จะไปรักคนอื่นน่ะ มัน มัน มันมีพลังไม่พออะ มีเอเนอร์จีไม่พออะ แบบ อืม ใช่ครับ เพราะฉะนั้นครับ รักตัวเองให้มากที่สุดก่อน แล้วค่อยเอาความรักที่มีมากเหลือล้นเนี่ยไปรักสิ่งอื่นหรือคนรอบข้างต่อนะครับ
อ่า
เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับผม นะ
รักตัวเองให้มากพอแล้วก็ค่อยไปแบ่งปันให้กับคนอื่น
อืม นะครับ ใช่ ๆ ๆ ก็คือบางทีอะความรักครับ มันไม่ อาจจะไม่ต้องมีคำว่าคบกันแค่นั้นนะครับ แต่ว่าเราน่ะมีคุณค่าพอที่จะตื่นมารักทุก ๆ อย่างในทุก ๆ วันครับผม อา คมตอนเปิดรายการนะครับ
โคตรเท่
เออ อย่างเช่น แมม แมมเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงหมาใช่ไหม เลี้ยงหมาหรือเลี้ยงแมวที่ ที่บ้าน?
เออเคยเลี้ยงเคยเลี้ยงมาก่อน
เคยเลี้ยงมาก่อนใช่ไหม แล้ว แล้วรัก
ใช่
รัก เฮ้ย เฮ้ย ฉิบหายแล้ว ฉิบหายท่านผู้ชม
เอาทำไมวะ
<chuckles> ฉิบหายแล้ว แล้ว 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 แล้วแบบนั้นใช่ไหม?
ใช่มันก็กลับดาวไปแล้วตอนนี้
ดาวไปแล้ว ซึ่งซึ่งตอนนั้นตอนนั้น
เอออิเซไกไปแล้ว
ตอนนี้ยังรักสัตว์เลี้ยงตัวนี้อยู่ไหมครับ?
ก็ยังคิดถึงยังคิดถึง
ยังคิดถึง ความรักมันยังไม่จางหายใช่ไหม?
ใช่
อืม เห็นไหมทุกคน คือความรักมันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในหัวใจเนาะ เออ มันแบบไม่เกี่ยวว่าต้องมีแฟนอะไร เราสามารถรักสัตว์เลี้ยงเราก็ได้ หรืออะไรก็ได้เนาะ เออนะครับผม
เออ
อย่าไปปิดกั้นแค่ว่าความรักมันมีแค่ แค่นั้นเนาะ เออ ตีกรอบ เปิดกรอบให้กับความรัก กับความรู้สึกที่ดีครับผม อา นะครับผม นะ สำหรับช่วงแรกเนาะ ก็ ก็จะพูดให้ฟังก่อนว่าความรักมันไม่ได้มีแค่แบบเดียวเนาะ โอเค ทุกคนสามารถรักอะไรก็ได้นะ อย่างที่ทุกคนอยากรักนะครับ เช่น แมมอะอยากรักอะไรอะ อันนี้พูดได้นะ แมม
อ่า
เออ อยาก อยากรักอะไรเป็นพิเศษไหมช่วงนี้แบบ เออ
อ๋อ <clears throat> ช่วงนี้ก็รักเวลาเป็นพิเศษครับอยากมีเวลาเยอะๆอยากอยู่กับตัวเองอยากพักผ่อน
อา
ตอบ
เพราะว่าเวลาพักผ่อนไม่ค่อยมี
ตอบตอบเอาหล่อ ตอบติดหล่อ
<laughs> หล่อแล้ว ตอนนี้หล่อแล้ว
เออ
โอเค
อ่ะแล้วดีมอ่ะมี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 รักอะไรไหมช่วงนี้
ซึ่งไง รักตัวเองครับ
อ๋อรักตัวเอง
มากที่สุดเลยครับ ลงทุนกับตัวเองครับ ดูแลตัวเองครับ
อ่า
แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็กิน แล้วก็นอนครับ กินของดี ๆ ครับ
อืมแต่ว่าดูแลตัวดูแลแค่ตัวเองอย่างเดียวเหรอ
เมื่อกี้ผมก็ ใช่ครับ ๆ ๆ เพราะว่า
เฮ้ย
<laughs>
มันไม่ใช่หรือเปล่า
ใช่สิ ดูแลแค่ตัวเองครับ ตอนนี้ครับ
เฮ้ย
อืม
แม่พูดความจริงออกมาสักทีเถอะนะ
<chuckles> นี่แหละครับความจริงครับ ความจริงล้วน
<laughs>
ๆ และความจริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ตายไป
แท้แบบไม่มีเนยผสมนะครับ
แล้วเด็กเด็กๆน้องๆในสังกัดอะไม่รักเหรอ
เด็ก ๆ น้อง ๆ ก็เป็นรุ่นน้องเราไง เป็นรุ่นน้องเรา
อ่า
เราก็ ถ้าสมมุติรุ่นน้องต้องการให้เราช่วยอะไร
อืม
เราก็ซัปพอร์ตอยู่แล้ว
อย่าใช้คำว่ารุ่นน้องเราเพราะกูยังไม่รู้จัก
รู้จัก มึงเชื่อกู มึงรู้จักวันเนี้ย
<laughs>
มึงเชื่อกู มึงรอเลยวันเนี้ย มึงรู้จัก <laughs>
<laughs>
เพราะว่า
<chuckles>
รู้จักแน่นอน กูพูดได้แค่นี้ กูพูดได้แค่นี้ แล้วมันสนุกสนานแน่นอนสำหรับเกมนะ
<chuckles>
ทุกคนรอดูช่วงเกมได้เลยครับ ผมจัดเต็มให้
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากแซวมึงเยอะเลยอะ
อะไรนะ
ไม่อยากแซวมึงเยอะเลยวันนี้
<laughs> นะครับ นะครับ โอเค บาง บางคนเหมือนเพื่อนผมอะ ไม่ ไม่ได้มีแฟนเนาะ แต่ก็รักแมวรักหมานะครับ
เออ
มัน มีก็มีความ มีก็รักมากกว่าแฟนอีกบางทีอะ
รัก
บางทีอะ
รักหนูได้ไหม รักหนู
รักหนูไม่ได้ครับ รักหนูมัน มัน มันเจ็บครับ หมายถึงว่าพอรักมันปุ๊บมันโดดกัดเราไง
อ๋อ เฮ้ย ไม่เดี๋ยว
เออ เราเลี้ยงมันวันเนี้ย
ๆๆ ๆ
ปุ๊บ ๆ ๆ เราก็ มันกัดนิ้วแหก
เฮ้ย กูว่าน่าจะคนละหนูแล้ว
นิ้วแตกอีก อ๋อ คนละหนูกัน อ๋อ จริงเหรอ เออ
เออ
เมื่อก่อน เมื่อก่อนเคยเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์
หนู อ๋อ
อืม แฮมสเตอร์ไง แล้วแบบเรา เราเอาอาหารให้มัน อย่างเงี้ย แล้วก็ลูบ ๆ ๆ ๆ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม แต่ถ้ามันโดดกัดนิ้ว
อ๋อ
คือความรักกูพังทลาย
เฮ้ย แล้วหนู
จริง ๆ
หนูตัวใหญ่ที่มึงเรียกวันนั้น ไม่ ไม่ได้เลี้ยงเหรอ?
ก็ ก็นั่นแหละตัวใหญ่สุดแล้วที่กูให้มึงเห็นอะ มันก็คือหนูแฮมสเตอร์ตัวนั้นแหละ
โอ้โฮ ไม่ใช่หนูแฮมสเตอร์มั้ง ไอ้หนูที่มึงให้กูเห็นน่ะ
แฮมสเตอร์ มันจะมีหนูไหนได้อีกล่ะ มันก็มีหนูแฮมสเตอร์อย่างเดียว
<chuckles>
ไม่ก็ ไม่ก็หนูนาไง
ก็วัน
แต่หนูนากูไม่ได้เลี้ยงไง
ไม่ วันนั้นได้แบบมึงเรียก
เออ
เฮ้ย หนู ๆ ๆ เดี๋ยวพี่มา อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
มัน มันเป็นหนูอะสายพันธุ์อะไรอะ
อันนี้คือผิด อันนี้ผิดพรบ.คอมนะ ทุกคนนะ
<chuckles>
อันนี้คือปล่อยความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะ ไอ้เหี้ยกูฟ้องนะ มึงเตรียมทนายไปนะ
<laughs> มึงมา
เดี๋ยวนี้มึงมึง มึง มึงไปกันใหญ่เลยนะ
เฮ้ย เดี๋ยวกูจะฟ้องให้รู้จัก
เออ กูขอโทษก็ได้เอางั้น
<chuckles>
จบไป เอา กูขอโทษได้ไหมล่ะ ถ้างั้นน่ะ
<chuckles>
<chuckles> โอเค สำหรับช่วงต่อไปนะครับ ก็เมื่อกี้เราคุยกันแล้วนะว่า เอ่อ ความรักอะมัน มันเกิดขึ้นได้จาก กับทุกอย่างเนาะ กับทุกคนนะครับ คุณสามารถมอบหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักของคุณเนี่ยให้กับสิ่งใดก็ได้ที่คุณต้องการที่จะรักมัน ส่วนช่วงต่อไปเนี่ยเราจะมาอยู่ใน เอ่อ คุยกันเรื่องมุมมองความรักของผมแล้วกันนะครับ อืม เอ๊ แต่ว่า ผมว่าในฐานะที่ผมเป็นพิธีกร <laughs> ผมจะสลับอย่างงี้เลย
<chuckles> อา ไอ้เหี้ย ถึงเวลาของกูแล้วเหรอ
ผมจะสลับไอ้เหี้ยอย่างงี้เลย
<laughs>
ผมจะถามในมุมมองความรักของแมมก่อนนะครับผมนะ
เออ
เออ แต่นี่ นี่นี่ดูอำนาจกูไอ้สัตว์
อา <laughs>
นี่กู กูเป็นพิธีกรดำเนินรายการมึงขัดไม่ได้
ได้
ในมุมมองความรักของแมม เอ่อ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ เทียบกับอดีตกับปัจจุบันครับ ความรักมุมมองของแมมเปลี่ยนไปไหมครับ ในอดีตกับปัจจุบัน อดีตอาจจะเป็นตอนช่วงแบบว่า
ใน
มัธ มัธยมมหาลัยเนาะ ส่วนนี้ตอนนี้ช่วงทำงาน
อา ครับ
มุมมองความรักของแมมเปลี่ยนไปบ้างไหมครับ สำหรับ สอง ช่วงเวลาแบบนี้
ก็
อืม
มีเปลี่ยน เปลี่ยนไปเยอะอยู่ เหมือน เหมือนตอนที่เป็นช่วงวัยเรียน
<unintelligible>
วัยมหาลัย อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ
อา
มันก็จะรักตัวเอง แต่ว่าเป็นการรักตัวเองอีกแบบหนึ่ง
อืม
เออ แต่ว่าตอนเนี้ย ตอนที่ทำงานเนี่ย มันก็จะรักตัวเองเหมือนกัน แต่ว่าก็เป็นอีกแบบหนึ่ง อ่า ตอนมหาลัยอะจะรักในเรื่องของการที่แบบไปเที่ยว ไปนู่นไปนี่มากกว่า ก็คือแบบ
อืม
ใช้เวลาไปกับการไปเที่ยว
อืมกับการสังสรรค์กับเพื่อน
เออ ใช่กับการสังสรรค์กับเพื่อน
เป็น อา
แต่ว่าพอมาในถึงปัจจุบันตอนเนี้ย ไอ้ความรักตัวเองของกูอะมันจะเปลี่ยนเป็นการแบบไปเริ่มโฟกัสกับอนาคตแล้ว เริ่มแบบคิดถึงการลงทุนแล้ว เริ่มมองหาวิธีการแบบพัฒนาตัวเองให้มัน ให้มันไปไกลกว่านี้แล้วอะ
อา
เออ ก็คือแบบพยายามแบบทำยังไงก็ได้ให้ ให้วันเนี้ยมันดีขึ้นกว่าเมื่อวาน
เออให้วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน
เออ แค่นั้นเลย ใช่ ตอนนี้เป็นความรักที่คิดประมาณแค่นี้เลย
อาจจะเป็นความรัก อาจจะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่รวม ๆ กันหลายๆ
ใช่
วันก็น่าจะทบกันหลายเปอร์เซ็นต์เนาะ เหมือน เหมือนอัตราดอกเบี้ย อะไรนะ
เออ ขอ ขอแค่อะไรก็ได้
ดอกเบี้ยอะไร
ขอแค่แบบเก่งขึ้นกว่าเมื่อวานสักนิดหนึ่ง ก็ ก็ได้
ได้ แล้วก็มันจะเหมือนแบบดอกเบี้ยทบต้นเนาะ เหมือนที่เราคุยกันไปในเรื่องการเงินนะครับ
อืม
อี พี ไหนสัก อี พี ผมจำไม่ได้ <chuckles> นะครับ
เออ
แต่ว่าก็ นะครับ ก็นั่นแหละ ก็เหมือนว่าเราทำทุกอย่างให้ดีขึ้นเนาะ เรารักตัวเองให้มากขึ้น
เออ ใช่
คือ คือคำว่า หนึ่ง ดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มัน มันไม่จำเป็นต้องแบบว่า อาจจะเป็นเรื่องของ mindset หรือการเงินเนาะ อาจจะเป็นเรื่องของความรักตัวเองก็ได้ คุณรักตัวเองให้มากขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกวันอะ
อืม
อา
เรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้เป็นนะ
เออ ใช่ เรียนรู้ที่จะแคร์คนอื่นน้อยลงเนาะ แคร์ตัวเองให้มากขึ้น
อา
ถามใจตัวเองว่าต้องการอะไรนะครับ
ใช่
แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการในทุก ๆ วันจริง ๆ นะครับ นี่เป็นการรักตัวเองอย่างหนึ่งนะ
เออ
ซึ่งพอเป็นอย่างงั้นน่ะ ทุก ๆ อย่างที่คุณได้ทำ หรือว่า เอ่อ รู้สึกดีกับตัวเองขึ้นน่ะ มันจะ จะทบไปใน ภายในใจคุณเรื่อย ๆ แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนใหม่คนหนึ่งที่
เออ
เอ่อ มีความสุข แล้วก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักมากขึ้น
แฮปปีขึ้น
ดีขึ้นครับ
ใช่ อา แล้วทีนี้ของมึงล่ะ
อืม เดี๋ยวนะผมยังถามคุณไม่จบ
<chuckles> อ๋อโอเคๆ
เดี๋ยวครับ คุณ คุณอย่างี้ ก็คือว่าเมื่อกี้อะคุณบอกว่า อันนี้คือ
<laughs>
คือเดี๋ยวผมขอสรุปก่อนนะครับ ผมสรุปให้ท่านผู้ชมฟังเนาะ
เออ
เมื่อกี้เนาะ ก็คือว่าแมมบอกว่าในช่วงวัย วัยเรียนเนี่ย ก็ความรักเปลี่ยนไปเนาะ ความรักในช่วงวัยเรียนเนี่ยจะเป็นแบบว่า อ่า รักการออกไปเที่ยว ออกไปสังสรรค์ไปอะไรกับเพื่อน
เออ
ๆ ใช่ไหม
ใช่
แต่ความรักตอนเนี้ยวัยทำงานแล้วมันเปลี่ยนไป ก็คือว่าเป็นความรักที่ว่ารักตัวเองมากขึ้น รักครอบครัว ใช่ไหมครับ
ใช่
รักอนาคตของตัวเอง จะทำยังไงให้ตัวเองพัฒนามากยิ่งขึ้นใช่ไหม
เออ
อะไรมันมากขึ้นเนาะ อืม เพราะว่าการรักตัวเองตรงเนี้ย มันจะทำให้ไม่ใช่แค่เราที่ดีขึ้นถูกไหม ที่แมมเชื่อ
ใช่ๆ
เปลี่ยนเป็นอย่างงี้ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าตัวเองพัฒนาได้มากยิ่งขึ้นเนี่ย จะทำให้ครอบครัวหรือคนรอบข้างดีขึ้นด้วยใช่ไหม ก็เลย
ใช่
ก็เลยเปลี่ยนมุมมองความรักเป็นแบบนี้อย่างงี้ไหม
เออ ประมาณนี้
ใช่ไหม
มัน
อา
มัน มันคือสรุปได้ด้วยอันนี้นะมึง ไอ้ทฤษฎีสวนผีเสื้ออะ ที่ ที่มึงเคยเล่าให้ฟังอะ
<chuckles> กลับมา
อันนี้คือเป็นเป็นอะไรที่ชอบมากจริง
ทำไมกู ทำไม ไม่ ผมไม่เคยดี ไม่รู้สึกดีกับทฤษฎีนี้เลยอะท่านผู้ชมครับ เวลาได้ยินเนี่ย <chuckles> อา
ๆเออ
ๆว่ามาแบบ ว่ามา
ไอ้อะไร แค่แบบมึงจงสร้างสวนผีเสื้อของตัวเองให้สวยงามอะ แล้วก็เดี๋ยวผีเสื้อที่ดีมันก็จะเข้ามาหามึงเองอะ
อืม
อันนั้นคือนิยามของความรักตัวเองสำหรับกูเลย
อืม อืม ซึ่งตอนนี้สวนผีเสื้อเริ่มงามขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ มีสาว ๆ มา
อ๋อ ไม่มีครับตอนนี้
มาทำความรู้จักบ้างไหมครับ?
ตอนนี้ยัง ยังปิด ยังไม่ได้เปิดให้แบบเข้าชมได้
อา อันนี้ อันนี้ อันนี้ความรักนะครับ ไม่ใช่สวนสัตว์ หรือว่า ส
<chuckles>
ไม่ใช่สวนสัตว์นะครับ หรือว่าแบบว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ
เออ
ไม่มีการเปิดให้เข้าชม
<chuckles> ตอนนี้ยังไม่เปิดให้เข้าชม
นะครับคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ ฮะ
เออ
<chuckles>
ไม่ได้เข้าใจอะไรผิด
โอเค
แต่ยังไม่เปิดให้เข้าชมนะครับตอนนี้อา
อา นะครับ รอ รอปิดปรับปรุง
กำลังแบบว่าปิดปรับปรุงอยู่
แล้วเมื่อไรผมจะได้เข้าชม เอ่อ แถบ ถามแทน <tsk> เอ่อ สาว ๆ ที่อยากจะเข้ามา
อา
อยากมาทำความรู้จักเราอะ แมมเนาะ อยากทำความรู้จักแมมอะ
เออ
เมื่อไหร่แมมจะให้สาว ๆ ได้เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์แห่งนี้ครับ
อ๋อ ก็ ก็เข้ามาเยี่ยมชมได้ตลอดครับ แต่ว่าแบบ
อา ไม่ได้
บางที อาจจะอยู่ได้ไม่นาน อะไรอย่างงี้ ก็มีเยี่ยมชมกันบ้าง แต่ว่าก็ใช้เวลาไม่นาน
อยู่ได้ไม่นาน เพราะว่า เพราะว่าคนต่อคิวเยอะ ใช่ไหมครับ ก็แบบเข้าทีละคน พิพิธภัณฑ์มันค่อนข้างจะแคบ ถูกไหม
ใช่ ๆ ๆ มันค่อนข้างจะแคบ
อาแล้วเข้าใจทีละคน ก็อย่าอยู่นาน
เออ
หมายถึงว่าคนใหม่ก็
อยู่นานไม่ได้
อย่างงี้ไหม?
คนใหม่ ๆจะได้เข้ามาบ้าง อะไรอย่างงี้
อ๋อ
เออ มันก็ต้องมีค่าเข้าอะ
เพื่อเพื่อ ค่าเข้า เพื่อ เพื่อดูว่าสาวคนไหนชอบพิพิธภัณฑ์ของเรา
ใช
ใช่ไห่ม เออ พิพิธภัณฑ์ของแมมมีอะไรบ้างครับ ขายของได้เลยครับ เต็มที่อะ
<chuckles> พิพิธภัณฑ์ยังไม่มีอะไรครับตอนนี้
<laughs>
ตอนนี้กำลังก่อร่างสร้างตัวแบบสร้างฐานเพื่อให้มันแน่นและมั่นคง
<laughs> อาๆ
เออ
อา โอเค ๆ ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แมมอยากจะแชร์มุมมองความรักของตัวเองเรื่องอะไรอีกไหม ตอนนี้?
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ก็ไม่มี ตอนนี้มีรักช่องเนี่ย รักสิ่งที่กำลังทำอยู่ตอนเนี้ย
อา ด้อ
อา ตอนนี้รักมากเออ ทุ่มเทเวลาให้ทุกวัน
เออ แต่ไม่รักเพื่อนร่วมงาน
หา
แต่ไม่รักเพื่อนร่วมงานใช่ไหม?
เออ เพื่อนร่วมงานไม่ค่อยอยากจะรักมันเจ้าชู้ กูอะไม่ชอบคนเจ้าชู้
เฮ้ย <laughs>
<laughs>
มึงพูดถึง คนนั้นทำไม <laughs> อันนี้ผมไม่ใช่เพื่อนร่วมงานคุณ
<laughs> อา
อันนี้ผมเป็นพิธีกรนะ
อ๋อ โอเคๆ
อันนี้ผม เออ นะครับคุณต้องรู้เรื่องนี้ก่อน
ไม่ไม่ค่อยชอบหน้าพิธีกรมันเจ้าชู้
ไม่จริงครับทุกคน ไม่จริง
เฮ้ย
อย่าไปเชื่อมันครับ
พูดความจริงออกมาสักทีเถอะนะ
แล้วกูเล่าได้ไหมล่ะ?
ล เล่ามาเลย เล่ามาเลย กูก็อยากฟังเหมือนกัน
<laughs> อา ดี ๆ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  เดี๋ยวเดี๋ยวงาน
<laughs>
เดี๋ยวไฟไหม้บ้านผมนะทุกคน
<laughs>
ก็ไว้ได้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาเล่ามุมมองความรักของผมแล้วกันนะ
<chuckles> เออ
ก็คือเมื่อกี้อะพูดถึงมุมมองความรักของแมมไปแล้วเนาะ อันนี้คือทั้งหมดเนาะ
อา